แล้ววันนี้นะครับเกมเศรษฐีของเรานะครับมีเงินถึง2ล้านบาทที่จะให้ผู้แข่งขันของเราคว้าเงินรางวัลไปนะครับพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เอาชื่อเล่นชื่อจริงค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อลิซซี่
และชื่อจริงล่ะครับ
ลิซซี่ดวง
ครับ แล้ววันนี้นะครับเกมเศรษฐีของเรานะครับ มีเงินถึง2ล้านบาทที่จะให้ผู้แข่งขันของเราคว้าเงินรางวัลไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาพบกับผู้แข่งขันท่านแรกเชิญพบกับเขากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เชิญนั่งครับ
อุ้ยพี่ต่อยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับผม
ดีใจมากค่ะมารายการเกมเศรษฐีหนูชอบมากนะคะดูตลอดเลยค่ะตั้งแต่ย้ายช่อง3มาไอทีวีนี่ภาพชัดชัดชอบพี่ต่อยค่ะพี่ต่อยหล่อมากเลยขวัญใจหนูเลยนะคะมารายการนี้หนูก็อาจจะทำแจ็คพอตแตกเลยนะคะได้เงินเยอะๆนะคะไปผ่าตัดสักทีค่ะอยากเป็นผู้หญิงชอบพี่ต่อยหล่อหล่อค่ะพี่ต่อยค่ะจะ
ครับ ครับ
มาสั่งใส่หนูทำไมเนี่ย
พูดไม่หยุดเลยหายใจทางไหนครับคุณ
ตูดมั้งคะ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
เอาชื่อเล่นชื่อจริงค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อเล่นชื่อลิซซี่
โอ้ ชื่อเล่นชื่อลิซซี่
ค่ะ
และชื่อจริงล่ะครับ
ลิซซี่ดวง
ครับ พร้อมกับเงิน2ล้านบาทแล้วนะครับ
พร้อมค่ะอยากได้มาก
ถ้าพร้อมแล้วคำถามข้อที่1ถามว่า ใคร ในจำนวนนี้ เป็นผู้ชายที่หล่อที่สุด
เรื่องผู้ชายที่หล่อ
ใครในจำนวนนี้เป็นผู้ชายที่หล่อที่สุด 1. วิลลี่แม็กอินทอช 2. พีททองเจือ
เลิศ
3. สอนรามเทพพิทักษ์
โอ้ยขวัญใจ
4. บอลเชิญยิ้ม
ใครในจำนวนนี้คือผู้ชายที่หล่อที่สุด
ครับ
วิลลี่นี่หล่อมากลูกครึ่งเท่
อือฮึ
พีททองเจือ
ครับผม
หล่อล่ำบึก
โอ้โห
โอ้ยมีรางวัลด้วย
ขอบคุณมากครับ ลิเกชื่อดังเทพบัญชานะครับจำไว้ติดหูกันเลยนะครับ
บอกพี่เทพบัญชานะ
ทำไมครับ
เขาก็ใช้ตังเป็น
แล้วแบ่งกัน
ค่ะค่ะ พี่ทองเจือก็หล่อสอนรามอุ้ยขวัญใจดูละครทุกเรื่อง
ครับผม
ไอ้บอล
ให้เกียรติเขานิดนึงครับเรียกว่าคุณบอลครับอย่าไปเรียกเขาไอ้ครับเดี๋ยวก็ถีบเอาครับ
ประธานโทษค่ะคุณต่อยขา
ครับ
ไอ้คุณบอลเนี่ยมาติดโผกับเขาได้ไงคะ
คุณอย่าเพิ่งด่วนตอบนะครับคุณมีตัวช่วยถึง3ตัวช่วยนะครับ
มีอะไรบ้างคะ
เปลี่ยนคำถามตอบ2ครั้งหรือว่าถามใครก็ได้ภายในประเทศ
หนูตัดสินใจเลยค่ะ
คุณจะตอบว่า
เปลี่ยนคำถาม
ไม่ลองตอบดูเหรอครับ
ไม่ตอบ
คุณเปลี่ยนคำถามนะครับ
เปลี่ยนเลย
คุณได้สิทธินั้นเดี๋ยวนี้ครับ คำถามข้อต่อไปถามว่า ใคร ในจำนวนนี้ เป็นผู้ชายที่ผู้หญิงต้องการมากที่สุดในโลก
ผู้ชายอีกแล้ว
1. ทอมครูซ
โอ้โห
2. เดวิดเบคแฮม
โอ้โห
3. ลีโอนาร์โด
หล่อ
4. บอลเชิญยิ้ม
โอ้โห เขาหนีไปบึงนอกมึงยังตามเข้าไปอีกเนาะ หน้าด้าน ใครในจำนวนนี้คือผู้ชายที่ผู้หญิงต้องการมากที่สุดในโลก ทอมครูซ หล่อแต่หนวดเยอะไม่ค่อยชอบจักรจี้ เดวิดแบ็คแฮม หล่อเป็นนักบอลถ้าเกิดไปนอนกับเราไม่ถูกใจต้องเตะเราแน่เลย ลีโอนาร์โดใส่ซื่อน่ารัก บอส ไม่อยากอ่านชื่อมันเลยคนเนี้ย คุณต่อยคะ
อะไรครับ
หนูถามอะไรนิดได้ไหมคะ
ถามว่า
ถ้าเกิดตอบผิดเนี่ยมีผลกระทบต่องานหนูไหมคะ
ก็อาจจะมีครับ
อ๋อ
ฉะนั้นแล้วคุณควรพิจารณาสักนิดหนึ่งครับ
อาจจะตกงานได้ว่างั้นเถอะ
ครับผม
ไม่ต้องพิจารณาหนูตอบเลยค่ะ
คุณจะตอบว่า
บอลเชิญยิ้ม
ตอบว่าบอลเชิญยิ้ม
ค่ะ
และบอลเชิญยิ้มเป็นคำตอบที่
มึงจะชู้หาแม่มึงเหรอ มึงก็รู้คำตอบแล้วจะชู้ทำไมเนี่ย
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ถูกต้องแล้วครับ รายการบ้าอะไรเขียนคำถามเข้าข้างตัวเอง
จะปฏิเสธก็ไม่ได้ คนมันหน้าตาดีหลักฐานมันฟ้อง
โอ้โห โอ้โหเคยส่องกระจกบ้างหรือเปล่า
กูดูในขันน้ำมนต์
สวัสดีครับวันนี้ผมก็มีเรื่องที่จะบอกพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับจะหาความสนุกสนานรื่นเริงได้จากที่ไหนนะครับนั่นก็คือช่อง Right Comedy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม Subscribe กดเลยครับกดเลยปะโทกดเลยดิ ไปละ บาย